วันนี้เป็นวัน ศุกร์ ที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจะยมกะ วันนี้ เราจะเริ่มต้นศึกษา การสองปุคละ ก็คืออตีตวาระปุคละวาระ การสองปุคละของสัจจะ ก็จะมี วิถี สั้นๆนะแค่นี้เองนะบรรทัดเดียวนะ บรรทัดเดียวเลยนะ สังเกตง่ายๆนะ สองช่อง ช่องแรกทุกข์ เคยเกิดสมุเคยเกิด ช่องที่สองทุกข์เคยเกิดสมุเคยเกิดมรรคเคยเกิด นะ สรุป ช่องแรก กับช่องสองรวมกันว่า ทุกข์กับสมุเนี่ยเคยเกิดทั้งสองช่อง สังเกตนะสังเกตไว้ ส่วนมรรคเนี่ยเคยเกิดช่องที่สอง ทีนี้ช่องแรก กับช่องที่สอง ต่างกันอย่างไรมาดูนะ ต่างกันอย่างไร ที่ต้องเป็น ช่องแรกช่องสองอย่างนี้หรือต้องมี เส้นขีดขั้นตรงกลางอย่างนี้เนี่ยระหว่างมรรคกับผลเนี่ย เป็นเพราะว่า มัคคสัจจะ มัคคสัจจะ ถ้า หน้าผล นะ มัคคสัจจะไม่เคยเกิด แต่ถ้าหลังผลจนถึงปัจฉิมภวิกะ มัคคสัจจะจะเคยเกิด แล้วก็พยายามสังเกตว่าการสองหรืออตีตะเนี่ย เราจะใช้คำว่าเคย อย่าทิ้งคำนี้เด็ดขาดนะเวลาเรียนการสอง คำว่าเคยเนี่ยต้องติดปากตลอด ดูง่ายๆนะ ทุกเคย ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมานะ ที่หาเบื้องต้นมิได้ จนถึงปัจฉิมจิตในทุกเคย สมุเคยล่ะ เช่นเดียวกันเลยนะ ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นไม่ได้จนถึงปัจฉิมจิตเนี่ยทุกข์ก็เคยสมุก็เคยนะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะส่วนมรรคเคยเนี่ยก็ต้องตั้งแต่ผล นะมรรคเริ่มเคยตั้งแต่ผลจนถึงปัจฉิมจิต นะอย่าลืมคำว่าเคยนะเคย เราอาจจะสงสัยว่ามรรคมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือ ใช่อยู่ตรงนี้ แต่ตรงนั้นน่ะมรรคกำลังเกิด ตำแหน่งเนี้ยมรรคกำลังเกิด พอมันดับปุ๊บผลเกิดปั๊บนะ มรรค เริ่มเคยตั้งแต่ตำแหน่ง ที่ผลเกิดครั้งแรกเป็นต้นไปจนถึงปัจฉิมจิต นะ ทีนี้นะ โดยภาพรวมเนี่ยท่อนแรก ในฐานะที่มรรคไม่เคยเกิด ทุกข์กับสมุเคยเกิดแต่มรรคไม่เคยเกิด เราจะใช้วิสัชนา นะหรือภาษาบาลีกำกับว่า อนัพิสเมตาวีนัง นะถ้าไม่ได้ลงวิภัตติก็อนัพิสเมตาวี ส่วนท่อนหลัง เนื่องจากมีมรรคเคยเกิดด้วย แม้ทุกข์ก็เคยสมุก็เคยร่วมด้วยเนี่ยนะ แต่เนื่องจากว่ามรรคเคยเกิดก็จะใช้ วิสัชนาหรือภาษาบาลีกำกับว่าอภิสเมตาวีนัง ถ้าไม่ได้ลงนางวิภัตติก็เป็นอภิสเมตาวี นั้นภาษาเรียกเราก็จะเรียกว่า ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดจนถึงมรรค ดับเนี่ยอนัพิสเมตาวีบุคคล ส่วนตั้งแต่ผลเกิดจนถึงปัจฉิเนี่ย นะ เรียกว่า อภิสเมตาวีบุคคล นะจะมีแค่สองคนนะในการสองปุคคละ คนที่มรรคไม่เคย ทุกสมุเคยแต่มรรคไม่เคยคืออนัพิสเมตาวีบุคคล ส่วนคนที่มรรคเคยเนี่ยอภิสเมตาวีบุคคล นะจะมีแค่นี้นะ จะมีแค่นี้เองนะ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของ องค์ธรรมซึ่งเราจะต้อง ไปเรียนรู้ ผ่าน คู่ปุจฉาแต่ละคู่แต่ละคู่ โดยเริ่มตั้งแต่คู่ทุกข์กับสมุเป็นต้นไปนะตามลำดับตามลำดับ แต่เนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องมา ศึกษามาเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมซึ่งเราเรียกว่าวิถีของการสองปุคละเช่นนี้กันก่อนนะ ให้จำง่ายๆสังเกตง่ายๆนะแค่นี้นะ เวียนว่ายตายเกิดจนถึงปัจฉิเนี่ยทุกเคยสมุเคย ทุกสมุเคยหมดเอางี้ละกัน ส่วนมรรคเนี่ยเคยตั้งแต่ผลจนถึงปัจฉิมจิต ง่ายนะง่ายนะ ประเด็นมันอยู่ที่มรรคแล้วแหละ มรรคเคยตั้งแต่ผลจำแค่นี้ ส่วนทุกข์กับสมุเนี่ยไม่ต้องไปจำเพราะเคยหมด นะสังเกตแบบนี้จำแบบนี้นะ การสองปุคละมีแค่สองคน นะก็คืออนะภิสเมตาวีคนหนึ่งอภิสเมตาวีคนหนึ่ง ถ้าอนะภิสเมตาวีเนี่ยเคยแต่ทุกข์กับสมุมรรคไม่เคย แต่ถ้าเป็นอภิสเมตาวีบุคคลเคยทั้งสามเลยทุกข์ก็เคยสมุก็เคย มรรคก็เคย นะนี่เป็นการทำความเข้าใจวิถีการสองปุคละของสัจจะยมกะ จากนี้เราก็จะไป นะศึกษาตามลำดับคู่อย่างที่ว่านะ ดังนั้นก็ขออธิบาย วิถีการสองปุคละของสัจจะไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอให้ทุกท่านที่ กำลังศึกษาอยู่นะพยายาม ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการสองปุคละนะ ซึ่งง่ายที่สุดแล้วแหละต้องบอกง่ายที่สุดนะมันไม่เยอะมาก นะก็จะ ไปศึกษานะใน คู่ตามลำดับกันนะ สำหรับการแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสองปุคละก็คง พอสมควรแต่เพียงเท่านี้เราจะไปลงรายละเอียดผ่านคู่ต่างๆกันนะ สาธุ